สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันของพรุ่งนี้นะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่แอดคำนวณเข้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะว่าสูตรวันนี้เป็นไงบ้างนะคะ วันนี้ ฮานอย หุ้นทั้งวันให้เด่นหนึ่งกับหกนะคะ ไมเลิฟเจก็ลืมดูเนาะ ไม่รู้เข้าอันไหนบ้างหลุดอันไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์ตัวเด่นหลุดนะคะแต่เข้าเจาะ ศูนย์สามก็ดีใจด้วยนะคะ ส่วน ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ เข้าตัวเจาะศูนย์หก ตัว เด่นหลุดเหมือนกันนะคะ แต่ก็ซื้อ ถ้าใครไปลงทุนนี่คือจะได้สี่ตัวนะคะเพราะว่าในสูตรมีทั้งสามทั้งสี่ทั้งศูนย์ทั้งหกนะคะแต่ My Love J จับได้แค่ ศูนย์หกนะคะ แล้วก็เสียดายสี่ตัวเนาะ จับให้สามหกศูนย์หนึ่งเขาไม่เป็นสีให้น้อง My Love J จับปิดทัวให้นะคะ แต่ก็ถือว่าสูตรเข้านะคะส่วนพิเศษหลุดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะฮานอยปกติเข้าตัวรองสองอันนี้สูตรเข้าไม่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ส่วน วี ไอ พี ก็เข้าตัวเจาะสามแปดนะคะตัวเด่นหลุดเช่นกันนะคะแต่เจาะแตกก็ถือว่าสูตรเข้านะคะ มาเลเข้าตัวเด่นศูนย์นะคะ เข้าไปเบิ้ลกลางเนาะ ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลหลังไม่ไม่เบิ้ลหลังไม่ตองนะคะเขาเป็นศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ ก็เข้าตัวเด่นศูนย์ นะคะมาดูของพรุ่งนี้ค่ะ หุ้นทั้งวันพรุ่งนี้ให้เด่นหกเจ็ด จับคู่ให้หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกห้าหกเจ็ดเจ็ดสอง สองหกศูนย์เจ็ดหกสองหนึ่งหกเจ็ดค่ะ มาต่อกันที่ ลาวสตาร์นะคะ พรุ่งนี้มีลาวพัฒนาด้วยเนาะ ลาวสตาร์นะคะให้เด่นศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดห้า แปดสอง ห้าสอง หนึ่งศูนย์เจ็ด แปดศูนย์หนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง สองแปดห้า ศูนย์แปดสอง เจ็ดห้าสอง แปดหนึ่งศูนย์เจ็ด ศูนย์สองแปดห้า แปดห้าเจ็ดหนึ่ง เด่นศูนย์เจ็ดนะคะ ลาวพัฒนาเด่นแปดหนึ่ง แปดหก หนึ่งหก สามเก้า สามสอง เก้าสอง หกแปดหนึ่ง สามแปดหก เก้าหนึ่งหก สองสามเก้า แปดสามสอง หนึ่งเก้าสอง เก้าหกแปดหนึ่ง แปดสองสามเก้า สามเก้าหนึ่งหก เด่นแปดหนึ่งค่ะ ฮานอยเฉพาะกิจเด่นสาม อ้าว เออ ใช่ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ เมื่อกี้อ่านเป็นลาวพัฒนาไปนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นฮานอยเฉพาะกิจนะคะ เด่นสามแปด สามเจ็ด แปดเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เจ็ดสามแปด ห้าสามเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด สองห้าศูนย์ สามห้าสอง แปดศูนย์สอง สองเจ็ดสามแปด สามสองห้าศูนย์ ห้าศูนย์แปดเจ็ด เด่นสามแปด หมายเลขเจง่วงนอนแล้วค่ะทุกคน อ่านไปแล้วก็ลืมนะคะ ส่วนฮานอยพิเศษนะคะ เด่น ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าสอง แปดสอง หนึ่งศูนย์ห้า เก้าศูนย์หนึ่ง แปดห้าหนึ่ง สองเก้าแปด ศูนย์เก้าสอง ห้าแปดสอง เก้าหนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์สองเก้าแปด เก้าแปดห้าสอง เด่นศูนย์ห้าค่ะ ฮานอยปกตินะคะ เด่นหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง ศูนย์สอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด ห้าแปด สองหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งสอง ห้าศูนย์สอง แปดเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดแปด ศูนย์ห้าแปด เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดเจ็ดห้า แปดห้าศูนย์สอง เด่นหนึ่งศูนย์ค่ะ ต่อกันที่ วี ไอ พี นะคะ เด่นศูนย์ห้า ศูนย์สาม ห้าสาม แปดสอง แปดหนึ่ง สองหนึ่ง สามศูนย์ห้า แปดศูนย์สาม สองห้าสาม หนึ่งแปดสอง ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าสองหนึ่ง สองสามศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่งแปดสอง แปดสองห้าสาม เด่นศูนย์ห้า ครบแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้จับเจอสูตรเทศคำนวณเข้ามาเจอกัน ในคลิปถัดไปของรัฐบาลนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ